ตอนที่ 26 ฉีซวนขั้น 9 ค่ำคืนนี้ถูกกำหนดให้เป็นค่ำคืนที่ไม่ธรรมดาสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าบ้านตระกูลอู่นั้นมีผู้คนมากมายเห็นเหตุการณ์น่าเสียดายที่เรื่องภายในมีแค่ไม่กี่ฝ่ายเท่านั้นที่รู้แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเรื่องนี้ก็ยังสร้างความปั่นป่วนให้กับทุกคนอยู่ดีในวันต่อมามันต้องกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงในหมู่ผู้คนแน่ๆหลังจากพูดคุยกับอูเฉินแล้วจางอยู่ก็กลับมาที่สำนักคังเฉียงส่วนทักษะเคล็ดวิชาในถุงและกล่องไม้นั้นถูกคนของอูเฉินขนมาส่งที่สำนักคังเฉียง ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจางอยู่ที่ยืนอยู่ในหอตำราของสำนักคังเฉียงก็มองดูตำราที่ถูกจัดเรียงใส่ชั้นหนังสือด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ เจ้าสำนักจางท่านต้องการอะไรอีกหรือไม่หวังเทาพ่อบ้านตระกูลอู่ถามขึ้นมาด้วยความเคารพ หวังเทาไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของจางอยู่ทั้งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอูเฉินได้กลายเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงไปแล้วแต่เขาเป็นคนฉลาดและรู้ว่าจางอยู่นั้นสำคัญต่ออูเฉินมากบวกกับก่อนที่จะมาได้ยินคำกำชับจากอูเฉิน ดังนั้นเขาจึงแสดงท่าทีเคารพนอบน้อมจางอยู่มาก จางอยู่โบกมือพลางยิ้มจางๆออกมาไม่จำเป็นวันนี้ข้ารบกวนพวกเจ้ามามากแล้ว ดังนั้นกลับไปเถอะ ถ้างั้นข้าขอตัวลาก่อนเจ้าสำนักจางหวังเทาพยักหน้าแล้วหันกลับไปพูดกับคนรับใช้คนอื่นๆว่ากลับกันได้ หลังจากนั้นสักพักหวังเทาและคนรับใช้ก็พากันเดินออกไปในหอตำราจึงเหลือแค่จางอยู่เพียงคนเดียว หลังจากที่เห็นพวกหวังเทาพากันออกไปแล้วจางอยู่ก็กลับมาสำรวจหอตำราของตัวเองอีกครั้งเขามองไปยังชั้นหนังสือที่อัดแน่นไปด้วยเคล็ดวิชาและทักษะมากมายจากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าก็ยิ่งกว้างขึ้นชั้นหนังสือที่เต็มไปด้วยทักษะและเคล็ดวิชานั้นช่างเจิดจ้าเสียเหลือเกิน เคล็ดวิชาและทักษะที่แย่งชิงกลับมาในครั้งนี้จางอยู่ได้นับแล้วว่ามีอะไรบ้าง ในนั้นมีทักษะระดับธรรมดาขั้นต่ำ 11,000 เล่มเคล็ดวิชาระดับธรรมดาขั้นต่ำ 15,000 เล่มทักษะระดับธรรมดาขั้นกลาง 2,200 เล่มเคล็ดวิชาระดับธรรมดาขั้นกลาง 6,100 เล่มทักษะระดับธรรมดาขั้นสูง 396 เล่มเคล็ดวิชาระดับธรรมดาขั้นสูง 696 เล่มทักษะระดับวิญญาณขั้นต่ำ10 เล่มเคล็ดวิชาระดับวิญญาณขั้นต่ำ22 เล่มและทักษะระดับวิญญาณขั้นกลาง1เล่มเคล็ดวิชาระดับวิญญาณขั้นกลาง1เล่ม มากกว่าครึ่งเป็นของสำนักคังเฉียงอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือครึ่งหนึ่งเป็นของสำนักเฉินกวงและสำนักหยุนซาน ผ่านไปสักพักจางอยู่ก็ถอนหายใจออกมาแล้วเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง เมื่อยืนอยู่หน้าชั้นหนังสือจางอยู่ก็สุ่มหยิบทักษะออกมาเล่มหนึ่งด้วยดวงตาที่เป็นประกายทักษะระดับธรรมดาขั้นสูงมีมากมายขนาดนี้เห็น TSO ทักษะ GURSQUO ของข้าก็น่าจะพัฒนาไปถึงขั้นที่ 9 ได้ SQ ทักษะ GURSQUO ขั้นที่ 6 ก็น่ากลัวมากอยู่แล้วไม่อยากจะคิดเลยว่า SQ ทักษะ GURSQUO ขั้นที่ 9 จะทรงพลังขนาดไหน จางหยูเปิดตำราเล่มหนึ่งด้วยความตื่นเต้นพร้อมกับใช้การมองทะลุไปด้วย พิรุณปลายๆระดับธรรมดาขั้นสูงมีทั้งหมด 9 ขั้นสามารถฝึกฝนถึงขอบเขตฉีซวนขั้นที่ 9 มีข้อผิดพลาดเฉลี่ยขั้นละ 36 จุด นอกจากทักษะจีอูแล้วนี่อาจจะเป็นทักษะระดับธรรมดาเล่มแรกที่มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเท่าที่จางหยูเคยพบมา ตาของจางหยูเป็นประกายขึ้นมามีข้อผิดพลาดเฉลี่ยขั้นละ 36 จุดน้อยกว่าทักษะออสโคการต่อสู้ระดับสุดยอด RSQUO ที่ข้าเคยบ่มเพาะซะอีก สมแล้วที่เป็นทักษะระดับธรรมดาขั้นสูงแค่ฉบับคัดลอกก็มีข้อผิดพลาดน้อยขนาดนี้แล้ว หลังจากที่ตรวจสอบทักษะระดับธรรมดาขั้นสูงทุกเล่มแล้วจางหยูก็มั่นใจมากกว่าเดิมยิ่งข้อผิดพลาดน้อยเท่าไหร่จุดที่ถูกต้องก็ยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้นด้วยวิธีนี้การปรับปรุงทักษะจีอูขั้นที่ 9 ก็ยิ่งง่ายมากขึ้น ตอนที่จางหยูกำลังยุ่งอยู่กับการปรับปรุงทักษะอยู่นั้นอูเฉินไม่ได้อยู่นิ่ง ขณะนี้อูเฉินกำลังยืนอยู่นอกจวนหลังหนึ่งตามลำพังเขาจ้องมองไปที่แผ่นหินหน้าประตูทางเข้าอย่างเงียบๆซึ่งบนแผ่นหินนั้นสลักตัวอักษรขนาดใหญ่สองคำว่าตระกูลเติ้ง ตระกูลเติ้งแตกต่างจากตระกูลอู่ตรงที่ตั้งรกรากอยู่ในเมืองทะเลทรายมาหลายร้อยปีผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วนมีทรัพยากรที่เฟื่องฟูสิ่งก่อสร้างภายในจวนก็เก่าแก่โบราณดูมีมนต์ขลังทั้งยังมีบรรยากาศที่หนักหน่วงและมีพื้นที่ที่กว้างขวางสามารถจุคนได้หลายพันคนในทางกลับกันแม้ว่าตระกูลอู่จะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองงอทะเลทรายแต่กลับขาดอะไรหลายๆอย่างรวมไปถึงมีค่ารับใช้ที่อ่อนแอกว่าเมื่อเทียบกันแล้วตระกูลอู่ยังห่างไกลจากตระกูลเติ้งอักโข ท่ามกลางสายลมยามค่ำคืนอูเฉินแสดงสีหน้าที่ซับซ้อนออกมาขณะมองไปที่ประตูจวนมันมีทั้งความรู้สึกคิดถึงและเสียใจ อูเฉินรอไม่นานเติ้งเป่ยเซียวผู้นำตระกูลเติ้งก็รีบวิ่งออกมาต้อนรับเขาทันที ไม่รู้ว่าผู้นำตระกูลอู่จะมาที่นี่ด้วยตัวเองข้าเลยไม่ได้ออกมาต้อนรับต้องขอโทษด้วยเติ้งเป่ยเซียวกล่าวอย่างสุภาพด้วยเสียงที่แหบแห้ง แม้ว่าตระกูลเติ้งและตระกูลอู่จะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของธุรกิจแต่เติ้งเป่ยเซียวก็ยังสุภาพต่ออูเฉินมากในน้ำเสียงของเขานั้นไร้ซึ่งความไม่พอใจใดๆกลับกันยังแฝงไปด้วยความกลัวเล็กน้อย